PUMA Deviate Nitro Elite 2 นะครับ ตัวท็อป super shoe ของ PUMA มันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับแหมตอนนี้ PUMA ทำตลาดแรงมากนะเพื่อนๆนะ มีทั้งกิจกรรมมาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันนะครับ แล้วก็มีรองเท้าออกมา ตอนนี้เขาขนรองเท้าออกมาขายกันเพียบเลยนะฮะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับ ที่วันนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันละกันนั่นก็คือ PUMA Deviate Nitro Elite 2 นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็รีวิวคู่ที่เป็น Deviate Nitro ไปแล้วนะครับ คือเป็นคู่ซ้อมคู่รองท็อป และคู่นี้ก็คือ Super Shoe ที่ใช้ในการแข่งขัน Deviate Nitro Elite 2 นี่ นะครับ สีนี้เป็นสีที่เปิดตัวนะครับ สีเขียวสะท้อนแสงไล่มาเป็นเขียวแบบฟ้าน้ำทะเลแบบนี้นะครับ แต่จริงๆเพื่อนๆนะ วันที่ผมไปที่โอซาก้าผมไปเห็น Deviate Nitro Elite 2 นะครับ ที่เป็นเอกิเดนนะวางขายแล้วนะครับ ตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกัน เฮ้ย มันมีรุ่นนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย สีเอกิเดนเป็นดีไซน์พิเศษ ต้อนรับเทศกาลการแข่งเอกิเดนของที่ญี่ปุ่นเขานะครับ ก็ไม่ได้ซื้อกลับมาก็วันนี้ก็ทาง PUMA ก็ส่งคู่นี้มาให้ทดลองแล้ว ขอบคุณ PUMA Thailand มากๆนะครับที่ส่งมาให้ มาดูคู่นี้กันก่อนหมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆชอบกันไหม คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ มาเลยดู นี่หน้าตาแบบนี้นะครับ เส้นสายโลโก้ของ PUMA ยังมีอยู่นะฮะ นี่ด้านนี้มีโลโก้ PUMA ตัวใหญ่ๆแบบนี้ เจ้าเสือ PUMA ลูกสาวผมชอบมากเลยนะ PUMA PUMA ป๊าป๊าใส่เสื้อ PUMA เอาละประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ข้อแรกเลยครับพระเอกสุดหล่อของเรานั่นก็คือโฟม โฟมเป็น Nitro Elite นะครับ นี่โฟม Nitro Elite นะฮะ น้ำหนัก เบานะครับ น้ำหนักเบา มีความนุ่มความเด้งมาครบหมดทุกอย่างครับ ถัดมาก็คือ Power Plate นี่ Power Plate นะครับ เป็นแผ่นเพลตคาร์บอนนะครับ นี่จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ก็เน้นเรื่องของการสะท้อนแรงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของความมั่นคงเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าโฟมมันค่อนข้างนุ่มมากนะมันเลยต้องมีแผ่นเพลตมาลองนิดนึง ถัดมาก็คือ PUMAGRIP นะครับ เป็น outsole ของ PUMA ก็จะวางในตำแหน่งที่ ใช้งานจริงๆนะครับ บริเวณหน้าเท้าแบบนี้ แล้วก็บริเวณส้นเท้า ก็จะเหลือพื้นที่บางส่วนเอาไว้นะครับ ที่มันไม่ได้จำเป็นต้องลงน้ำหนัก หรือจะมีโอกาสเสียดสีกับพื้นก็จะเอาออกเพื่อลดน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้ลงนะครับ น้ำหนักคู่นี้เบานะฮะ อยู่ที่ประมาณ 220 กรัมในขนาด 10 US เท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นรองเท้า super shoe ที่มีน้ำหนักเบา สู้กับแบรนด์อื่นได้เลยสบายๆนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของราคาเพื่อนๆครับ คู่นี้เปิดราคาอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ super shoe ยี่ห้ออื่นๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่าไม่แพงมากนะ ราคาเปิดเนี่ยได้ สูสีแล้วก็อาจจะถูกกว่าบางแบรนด์ด้วยซ้ำนะครับ คู่นี้นี่ 7,000 บาทนะครับ สเปคก็จัดเต็มแบบนี้เลยนะฮะ กับ PUMA Deviate Nitro Elite 2 ครับ มาดูดีไซน์ของตัว Upper กันหน่อยดีกว่า Upper เป็นผ้า น่าจะเป็น Mono Mesh นะครับ ผ้าชั้นเดียวแบบนี้แบบบางเลยนะ บางเบานะครับ มี power tape บริเวณด้านในอุ้งเท้านี่ power tape นะครับ เพิ่มความแข็งแรงของหน้าผ้า ด้านหน้าด้วย ก็จะมีใน PUMA แทบทุกรุ่นนะครับ Deviate Nitro ก็มีตัวของ Fast R ก็มีเหมือนกันนะครับ ลิ้นเป็นแบบบางมีบุนุ่มนะ บุนุ่มบริเวณตรงหลังเท้านะครับ แล้วก็ด้านหลังส้นเท้าตรงนี้ heel cup ตรงนี้นะครับ ก็มีบุนุ่มเช่นเดียวกัน แต่เป็นบุนุ่มชิ้นเดียวด้านใน เพื่อเพิ่มความกระชับล็อกส้นเท้าของเราไม่ให้หลุดมาเวลาที่เราวิ่งนะครับ Upper ก็เป็นแบบนี้นะครับ บอกไปแล้วเนอะ Outsole ไปแล้ว Power Plate ไปแล้วนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรื่องของความรู้สึกหลังการใช้งานคู่นี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังผมกัน เดี๋ยวผมจะเอาคู่นี้ไปใส่ วิ่งยาวๆซะหน่อย แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปฟังกันเลย
เรียบร้อยนะครับสำหรับการ test PUMA Deviate Nitro Elite 2 นะครับ ระยะทางรวมวันนี้ 20 กิโลเมตร test ระยะไกล วิ่งระยะไกลดูนะครับว่ารองเท้าคู่นี้เป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะ มาคุยกันเรื่องของการสวมใส่ของรองเท้าคู่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ คู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้า racing นะครับ super shoe ของ PUMA เพราะฉะนั้นทรงรองเท้าเนี่ยจะไม่ กว้างนะครับ ไม่แคบมากแค่ซะทีเดียวนะเพื่อนๆ ผมเป็นคนเท้าปกตินะครับ ก็โอเคใส่ได้ ตรงไซส์ 10 US นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรใส่ได้ปกติเลยนะครับ ยังพอเหลือพื้นที่ขยับ นิ้วเท้าได้นิดหน่อยนะครับ ยืนได้เต็มๆ ไม่ตก ยืนแล้วอุ้งเท้าเราไม่ตกลงไปนะครับ ก็ยืนได้แบบสบายๆ วิ่งได้สบายมากนะครับ อันนี้เรื่องของการสวมใส่ เพราะนั้น ถ้าเพื่อนๆมี เท้าหน้ากว้าง อาจจะต้องไปลองที่ร้านดูหรือจะต้องเผื่อไซส์นิดนึงนะครับ แต่คู่นี้ไม่ได้เรียวแคบ แล้วก็ยืนได้แบบเต็มๆ สบายๆนะ ถัดมาเรื่องของตัว upper กระชับเข้าเท้าดีดีครับ ในระหว่างที่วิ่ง ผมวิ่ง ทั้ง easy tempo นะครับ ขยับความเร็วขึ้นมา ก็รองเท้าติดเท้าได้แน่นกระชับ นะฮะ ไม่มีปัญหาเรื่องส้นหลุดอ๋อมีนิดหน่อยนะครับ มีคิดว่า ผมไม่ได้รัดเชือกที่ runner loop นะฮะ มีความรู้สึกส้นหลุดเล็กน้อยนะครับ ที่เท้าซ้าย อาจจะต้องรัดที่ runner loop ซึ่งคิดว่าน่าจะช่วยได้นะครับ Upper ระบายอากาศได้ดีไหมวันนี้วิ่ง อากาศ ดีฮะดีที่ไม่ตายฮะร้อน <laughs> ร้อนมาก ร้อนมากครับ ตอนนี้20กิโล2ชั่วโมงกว่าๆนะครับมีเหงื่อซึมที่ถุงเท้าเท้าก็อบร้อนนิดหน่อยนะครับไม่ได้อบร้อนมากด้วย upper มันมีความบางไงก็ระบายอากาศได้ดีก็ยังถ่ายเทความร้อนได้ในระหว่างทางนะครับ เหงื่อไม่ได้ออกท่วมเท้าเท่าไหร่นักนะโอเค ครับถัดมาเรื่อง feeling ของโฟมบ้างดีกว่านะครับโฟมตัวนี้เป็น Nitro Elite นะที่บอกเพื่อนๆไปเป็นโฟมตัวท็อปที่สุดและของ PUMA นะครับผสมกับ Power Plate นะครับคู่นี้ ความรู้สึกที่ได้ feeling ที่ได้คือนุ่ม นุ่มแน่นอนและเด้ง เด้งนะครับแต่มั่นคงนะเพราะมันมี Power Plate คอยช่วยนะครับเรื่องความมั่นคงไม่ให้ดิ้นไปดิ้นมาไม่งั้นโฟมพอมันนุ่มมันเด้งมากเนี่ยความมั่นคงมันก็จะสูญหายไปไอตัว Power Plate ของ PUMA เนี่ยมันก็ช่วยเข้ามาประคองตรงนั้นไปนะครับก็ วิ่งได้ตลอดทางครับ pace 6 6ครึ่ง 6 นิดๆขึ้น 5 ในบางช่วงก็สัมผัสได้ถึงแรงตอบสนองที่รองเท้ามอบให้นะครับ วิ่ง easy เนี่ยสนุก tempo สนุกกว่า ผมว่าถ้าซ้อมทำความเร็วไป interval นี่น่าจะมันนะ คู่นี้นี่ก็ถือว่าหลากหลาย เป็นรองเท้าคาร์บอนที่ใส่ได้หลากหลายนะครับ แต่ถามว่าผมจะใส่ทุกวันไหม มันก็อยากจะใส่ทุกวันได้นะ เพราะว่ามันเบาด้วยเพื่อนๆคู่นี้ 220 กรัมในขนาด 10 US เบา เบาเบาจริงๆ ถือว่าเบามากนะครับ feeling ของโฟมก็ประมาณนี้นะครับที่รู้สึกได้นะครับ ถ้าเทียบกับตัว Deviate Nitro ตัวที่เป็นตัวรองท็อปนะ คู่นี้เบากว่าเยอะนะครับ แล้วก็ feeling ในการตอบสนองดีกว่าเยอะนะครับ คู่นั้นอาจจะเก็บไว้ซ้อมก็ได้ หรือเพื่อนๆจะขยับมารุ่นนี้เลยก็ได้นะ มัน 5,900ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Deviate Nitro 2 5,900 คู่นี้มัน 7,000 ก็เพิ่มอีก 1,100 บาทนะ ได้โฟมดีกว่า น้ำหนักเบาขึ้นนะครับ ใส่ซ้อมแล้วสนุกกว่า เพื่อนๆอาจจะพิจารณามาลองคู่นี้ดูนะครับ คู่นี้เหมาะกับใครเหรอ แนะนำคนที่หารองเท้า racing นะครับ รองเท้า racing คู่นี้ผมว่าตอบโจทย์แน่นอน วิ่ง pace 5 4 เนี่ยสนุกแน่ๆครับ3นี่ได้แน่นอนนะผมว่าคู่นี้อาจจะไม่ค่อยทนนะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวพื้นเอาโซมันมีไม่เยอะมาก มันมีแค่บริเวณหน้าเท้ากับส้นเท้านิดหน่อยนะครับ กลางเท้าไม่มีเลย เพราะฉะนั้นใครที่ จะเอาคู่นี้ไปซ้อมทุกๆวันเนี่ยซ้อมบ่อยๆเนี่ยมันก็อาจจะสึกหรอเร็วหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะเก็บไว้ซ้อม tempo ซ้อมทำความเร็ว แล้วก็ใส่ในวันแข่งแบบนี้นะฮะ long run ก็ผมว่าลองคู่อื่นดีกว่า หาคู่อื่นของ PUMA ไปใส่ long run ดีกว่า ใส่พวก Deviate Nitro ก็ได้ครับ รุ่นที่ 2 คู่นั้นก็ทนหน่อยนะ มือใหม่ มาคู่นี้จบเลยไหม ผมคิดว่าก็จบได้นะ ถ้าอยากได้คาร์บอนสักคู่หนึ่งไม่กระด้างนะครับนุ่มตอบสนองดีนะคู่นี้ก็จบได้เลยครับคู่เดียวนะครับ เท้าล้มไม่แนะนำ เพราะรู้สึกแล้วเนี่ยคู่นี้มันเป็น รองเท้าสำหรับคนเท้าปกติ ไม่ได้มีการ support อุ้งเท้าเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องเท้าล้มเท้าแบนอาจจะลองพิจารณาดูไปลองสวมที่ร้านดูก่อนไปลองวิ่งดูก่อนถ้าใส่ได้ก็ ยินดีด้วย โอเคตามหาคนหายหน่อยฮะ วันนี้ ผมมาซ้อมสวนรถไฟตอนเช้าผมเจอพี่หนุ่ม Runner Journey ด้วย แกบอกแกจะวิ่ง16โลใส่ PUMA Deviate Nitro Elite 2 มาเหมือนกันคุยกันแป๊บนึงแล้วแยกกันไปจนตอนนี้ผมวิ่งจบแล้ว20ผมหาพี่หนุ่มไม่เจอถ้าพี่หนุ่มดูคลิปนี้อยู่ พี่หนุ่มวิ่งที่ไหนครับ <laughs> ไปแอบวิ่งตรงไหนครับบอกด้วยนะครับ โอเคกลับไปที่สตูครับ
ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ stack ความสูงของคู่นี้ส้นเท้าสูงอยู่ที่ 36 มิลลิเมตรนะครับ หน้าเท้าสูงที่ 28 มิลนะครับ drop อยู่ที่เท่าไหร่ 36 ลบ 28 แล้วก็ 8 นะครับ แล้วก็น้ำหนักคู่นี้บอกไปแล้วนะครับ 220 กรัมในขนาด 10 US ราคาขายอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็แวะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ puma.com เข้าไปที่ puma.com นะครับ ตอนนี้มีสีนี้สีเดียวของผู้ชายนะครับ แล้วก็มีอีกสีหนึ่ง โอ้สีนี้สวยมากเลยอะ Deviate Nitro Elite 2 Run 75 คู่นี้สวยมากเพื่อนๆ สีขาว อยากได้เลยอะมันมี 2 สีในคู่เดียว PUMA เนี่ยผมชอบตรงที่เขาชอบทำดีไซน์อะไรแบบเนี้ย ตั้งแต่ Fast R Nitro ละ มาคู่นี้คือทำรองเท้า 2 สีในข้างเดียวเพื่อนๆ สวยมากสวยมาก ข้างเท้าด้านนอกเป็นสีขาว ข้างเท้าด้านในเป็นสีดำเว้ย แล้วก็ตัดด้วยโลโก้ PUMA สีเขียว สวยว่ะ 7,000 บาทเท่ากันด้วย แล้วเหลือไม่กี่คู่แล้วด้วย ยังไงดี ยังไงดี เราขายคู่นี้ไปแล้วเราไปซื้อคู่นี้มาแทนดีกว่าไหม <laughs> เผื่อใครสนใจนะครับ ผมส่งต่อให้ราคาพิเศษเดี๋ยวผมจะไปซื้อคู่นี้แทน สวยมากสวยมากครับ เอาละตอนนี้ก็จะมี Nitro Elite 2 ก็จะมีสีนี้นะครับ ของผู้ชายเป็นสีนี้เลย สีเขียว แล้วก็ไล่เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีสีขาวที่ขายแล้วนะ มีสีไหนอีกบ้างล่ะ ไม่มี มีสีเดียวจริงด้วย โอเค สี Electro Charge ก็ใช้ว่าชื่อว่าสีเขียว สี Electro Charge น่าจะใช่นะ โอเค มาดูของผู้หญิงบ้าง ผู้หญิงมีสีไหนเอ่ย ผู้หญิงก็มีสีขาวเหมือนกันนะครับ Deviate Nitro 2 Run 75 Running อ่ะ สีขาวเหมือนกัน แล้วก็ผู้หญิง ผู้หญิงเป็นสีเดียวกันครับ สีเดียวกันเลย ผู้หญิงเป็นสีเดียวกันเลย เอาละครับเพื่อนๆครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นไงกับรองเท้าคู่นี้บ้าง PUMA Deviate Nitro Elite 2 นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ใครใส่คู่นี้แล้วชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันนะ ส่วนใครที่อยากจะลองแวะไปไล่เลยที่ร้าน PUMA Store นะครับ มีให้ลองแน่นอนนะ ไปลองสวมไปลองใส่ดู ไปลองสัมผัส feel ของโฟม Nitro Elite กันนะครับ ว่ารู้สึกยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ โอเค วันนี้ผมปอนะครับ ลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุด แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณนะครับ ใส่รองเท้าแล้วออกไปวิ่งกัน วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ